สวัสดีครับ นักเรียนชั้นอนุบาล3นะครับผมวันนี้ก็มาพบกันในชั่วโมงวิชาพละศึกษาของเรานะครับผมนี่ก็นะครับครูกั๊กก็มีกิจกรรมสนุกๆนะครับให้นักเรียนมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแข็งแรง นะ <laughs> ครับผมอ่ะนะฮะครูกั๊กก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ก็จะมีกรวยนะครับวางลักษณะนี้3อัน ถ้านักเรียนดูแล้วไม่ฟังก็จะงงต้องฟังครูกั๊กอธิบายนะครับผมแล้วก็มีลูกวอลเลย์บอลนะครับนักเรียนอยู่ที่บ้านก็จะใช้ลูกฟุตบอลที่นักเรียน มีนะครับใช้มาเป็น อุปกรณ์ในการนะครับฝึกก็ได้นะครับผมครูกั๊กจะอธิบายนะครับ กิจกรรมพละศึกษานี้ก็จะเป็นการนะครับโยนนะครับรับลูกบอล นะครับจะลักษณะแบบไหนดูนะฮะครูก็จะโยนลูกฟุตบอลปุ๊บแล้วเราก็จะมีการเคลื่อนที่โดยการสไลด์ด้านข้าง นะครับแล้วก็กลับมานะครับเราจะนะครับใช้จุดกลางนี้นะครับเป็นจุดหลักนะครับและนักเรียนสไลด์ด้านเริ่มจากด้านซ้าย นะครับพอแล้วสไลด์ด้านซ้ายกลับมาปุ๊บ อยู่ตรงกลางนักเรียนก็โยนบอล ปุ๊บนะครับโยนบอลเสร็จนักเรียนสไลด์แล้วกลับมาจุดกลาง และก็โยนบอล นะครับเดี๋ยวเชิญครูก้อยครับมาสาธิตร่วมกับครูกั๊กครับผม นะฮะ บอลที่จะอยู่ที่ครูก้อยนะครับผมครูกั๊กจะนะครับกำหนดให้นักเรียนนะครับโยนลูกฟุตบอลนะครับจำนวน10ลูกแต่ครูกั๊กจะสาธิตประมาณ 2-3 ลูกนะครับผม นะฮะ ปุ๊บรับลูกฟุตบอลนักเรียนโยน ให้ฝ่ายตรงข้ามรับนะครับสไลด์แตะกล้วยปุ๊บกลับมา ปุ๊บ แตะกล้วยกลับมา ปุ๊บ แตะกล้วย มา ปุ๊บ กล้วยกลับมา นะครับลักษณะนะครับการโยนก็ประมาณนี้นะครับให้นักเรียนนะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการจัดสถานที่นะครับให้ นักเรียนวัดระยะที่นักเรียนสามารถโยนลูกฟุตบอลให้ถึงนะครับฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับผมนะครับกิจกรรมนี้ก็ครูกั๊กหวังว่านักเรียนจะใช้นะครับในรูปแบบการฝึกออกกำลังกายให้เกิดความสนุกสนานนะครับผมแล้วนะครับเมื่อเรามาพบกันที่โรงเรียนมาโรงเรียนเจอกันก็จะมาฝึกรูปแบบนี้กับเพื่อนๆร่วมกันนะครับเพื่อนๆนักเรียนที่จะต้องฝึกทักษะการนะครับโยนแล้วส่งลูกฟุตบอลนะครับผมสำหรับชั่วโมงนี้ครูกั๊กก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับในชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ